รับพบกับผมใครรู้แต่ไม่คือผมนะนี่จะว่าพิมพ์นะครับแม่ให้คุณหาถามมี เอกเพชรแล้ว นะครับไม่มีบาเลตขอย้ำขอย้ำขอย้ำ อักก็ไม่มีคิดไม่มีนะเฉพาะอักถาวรนะที่ต้องทำฉายาครับ ฉายาเรื่องฉายาฉายามิชอมีแล้วครับ แล้วก็มีฉายาพก แล้วก็มีฉายากระสุนลั่นความแม่นยำและระเบิดนะครับ เข้าโดยเองครับ อะไรครับบอกรหัสแล้วนะเอากระดาษมาจดได้เลยครับ ศูนย์เก้าเจ็ด สามศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เจ็ด Z S Z แล้วก็ S S นะครับ Password ศูนย์แปดเก้า สามศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์เจ็ด Z X ถ้าเข้าไม่ได้ ก็มาทาง Facebook นะครับ ชื่อของผมคือ N O T P O P นะครับ บ๊ายบาย